ด้านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะได้เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อปริญญาเพชรรัตน์ค่ะ ที่วัดบางเขียดอำเภอสิงหนครจังหวัด songkhla นางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพนายปริญญาเพชรรัตน์บิดาของดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกโดยมีดรพรพิทักษ์แม้สิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่นนายสุภพงษ์ชาวแล่นผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าสุราษฎร์ธานีพร้อมผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก songkhla ครอบครัวญาติมิตรและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีโดยมีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ประธานในพิธีขึ้นทอดผ้าบังสกุลและวางดอกไม้จันทร์
สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพ คุณพ่อปริญญา เพชรรัตน์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนม่วงงามผู้อำนวยการคนแรกของอำเภอสิงหนครจังหวัด songkhla ในครั้งนี้จัดขึ้นอย่างสมเกียรติเพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายมีขบวนเชิญกล่องเพลิงพระราชทานมาถึงบริเวณประกอบพระราชพิธีประกอบด้วยทายาทข้าราชการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกและหน่วยงานต่างๆตั้งแถวรอรับกล่องเพลิงพระราชทานโดยมีดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกผู้เป็นบุตรเชิญกล่องเพลิงพระราชทานขึ้นวางประจำจุดเตรียมประกอบพิธีกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นบรรดาลูกศิษย์ญาติมิตรและผู้เข้าร่วมพิธีร่วมวางดอกไม้จันทร์เพื่อไว้อาลัยค่ะ